และเราจะเปิดเตาเผาไขมันได้อย่างไรวันนี้บุ้งมี สาม เทคนิคมาเปิดเตาเผาไขมันกันแบบง่ายๆนำไปใช้ได้เลยค่ะ สามวิธีเปิดเตาเผาไขมันให้กับร่างกาย สวัสดีค่ะ ผักบุ้งพาเพรียวค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับบุ้งด้วยนะคะ คลิปของเราจะออกใหม่ทุกๆวันตอน หกโมงเย็นนั่นเอง ใครที่อยากจะหุ่นดีสุขภาพดีนะคะ ก็สามารถกดกระดิ่งรอได้เลยทุก หกโมงเย็น สาม วิธีในการเปิดเตาเผาไขมัน ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยเขามีเตาเผาที่ชื่อว่าเตาเผาไขมันด้วย ต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าเราเนี่ยมีสองเตาเผาด้วยกัน ก็คือเตาเผาแป้งกับน้ำตาล แล้วก็เตาเผาไขมันนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยรู้แล้วว่าเรามีสองเตาแบบนี้ และเราอยากจะเปิดเตาเผาไขมัน เตาสองเตานี้เนี่ยเขาจะสามารถใช้งานกันได้อย่างไรบ้าง อย่างถ้าเป็นเตาแป้งกับน้ำตาลก็ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเผาแป้งกับน้ำตาลเป็นหลัก ส่วนเตาเผาไขมันค่ะ ก็คือดึงเอาพลังงานที่เป็นรูปแบบไขมันส่วนเกินต่างๆของเรานั้นขึ้นมาใช้นั่นเอง วิธีที่หนึ่ง ลดปริมาณแป้งและน้ำตาลลง เพราะว่าถ้าสมมติว่าแป้งกับน้ำตาลของคุณเนี่ยยังมีเต็มอยู่ ร่างกายของเราจะเผาแป้งกับน้ำตาลเป็นอย่างแรก แล้วถ้าสมมติว่าแป้งกับน้ำตาลเนี่ยไม่หมดไปสักที เขาก็จะไม่สามารถดึงเอาพลังงานจากไขมันขึ้นมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรานะคะกินแป้งกับน้ำตาลให้น้อยลงกว่าปกติ ก็จะสามารถเป็นการเปิดเตาเผาไขมันได้นั่นเอง วิธีที่สอง ออกกำลังกายช่วยค่ะ การที่ออกกำลังกายในรูปแบบของการเดิน เป็นการดึงเอาพลังงานจากไขมันขึ้นมาใช้นั่นเอง เพราะว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิก หรือการออกกำลังกายที่ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยสูบฉีดแรงยิ่งขึ้น จะเป็นการดึงเอาพลังงานจากแป้งและน้ำตาลมาใช้ ออกกำลังกายแบบรูปแบบการเดิน การที่เราทำงานบ้านเดินไปเดินมาเนี่ย อันนี้เป็นการดึงเอาพลังงานจากไขมันขึ้นมาใช้ อย่างที่บุ้งพูดอยู่ตอนนี้เนี่ย บุ้งก็ใช้พลังงานจากไขมันเป็นหลักนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม การทำ intermittent fasting ใครที่ยังไม่รู้จัก fasting สามารถชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ บุ้งแปะลิงก์เอาไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้นั่นเอง สามารถที่จะทำ intermittent fasting ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สิบหกทับแปด หรือจะเป็น warrior diet ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลย การที่เราทำ intermittent fasting เนี่ย มันก็จะช่วยดึงเอาพลังงานไขมันเก่าขึ้นมาใช้ได้ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะได้มีช่วงเวลาไม่ให้พวกแป้งกับน้ำตาลเข้าไปใหม่ พอแป้งกับน้ำตาลเนี่ยไม่ได้มีการเข้าไปเกิดขึ้น เราก็จะสามารถเอาช่วงเวลาที่เราเรียกว่า fast อยู่ ดึงเอาพลังงานไขมันเก่าขึ้นมาใช้นั่นเองค่ะ สามข้อง่ายๆที่นำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ทันทีนี่แหละค่ะคือการดึงเอาพลังงานไขมันขึ้นมาใช้เป็นการระเบิดเตาเผาไขมันของเรานั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ บุ้งก็จะมีคลิปดีๆออกมาทุกๆวันแบบนี้ หุ่นดีได้ง่ายนิดเดียวแค่รู้เทคนิคและวิธีการ ขอบคุณทุกคนค่ะ